ตอนนี้ผมอยู่แถว ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ แล้วเราจะไป ไหว้องค์พระพิฆเนศที่ โบสถ์พราหมณ์นะครับนี่ครับ จอดรถที่ ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับแล้วก็เดินมา เดินข้ามทางม้าลายมาแล้วก็เดินตรงจนสุดเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวา โบสถ์พราหมณ์เนี่ยก็จะอยู่ตรง ตรงตรงแยก แยกเสาชิงช้าเลยนะครับ คราวนี้ก็ของกินก็จะเยอะนะครับนี่ ร้านฝั่งตรงข้ามก็จะมีพวกเย็นตาโฟ ลูกชิ้นปิ้ง แต่เมื่อก่อนผมมาผมก็จะกิน อ่าเหมือนเป็นต้มยำปลา เขาเรียกอะไรต้มยำหัวปลาหรือยังไงนี่แหละ ใช่ไหม นี่นี่นี่ร้านเด็ดร้านเด็ดที่ผมจะแนะนำแต่ว่าเที่ยวนี้ผมไม่ได้กินนะ ผมกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว นี่ร้านสิริพรโภชนา ข้าวหมูแดงก็มีต้มยำปลาก็มี นี่ ตรงซ้ายมือนี้ก็จะเป็น มนนมสดเนี่ยข้ามไปก็จะเป็นมนนมสด นี่เป็นกทมนะครับสำนักงานกทม นี่เดี๋ยวเราเดินเลี้ยวขวามานะครับแล้วก็เดินตรง ตรงจนสุดเลย อยู่ตรงหัวมุมพอดี นี่ดูแมว โหนึกว่านายมาสตาร์ท รายกาจจริงๆอ่าเราเดินมาถึงแล้วครับ นะครับที่ก็จะเป็นพระพรหมก่อนนะครับแล้วก็จะ มีมีสองสามอีกสองสาม วิหารนะครับก็จะมีพระศิวะพระพิฆเนศนะครับ นี่ดูแผนที่ก็ได้ครับ นี่พระพิฆเนศนี่พระพรหมใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอีกสอง อีกสองศาลา ก็มี พระมหาวิฆเนศนะครับแล้วก็พระนารายณ์นะครับ เดี๋ยวเราออกไปซื้อดอกไม้ก่อนครับ ดอกไม้เท่าไหร่เนี่ย
สามสิบค่ะ
วงละสามสิบใช่ป่ะ ดอกไม้เราก็ซื้อด้านหน้าได้เลยนะครับด้านหน้ามีพี่นั่งร้อยอยู่ไม่แพงนะครับสามสิบบาท วันนี้ก็วิหารก็จะปิดนะครับ วิหารจะมีสามวิหาร อันนี้เป็นวิหารของพระศิวะมั้งผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศก่อนครับ ใช่ครับไม่ได้ให้เข้าไหว้ อ่ะถึงแล้วนะครับนี่เป็นพระพิฆเนศนะครับเดี๋ยว ขอตัวไหว้ก่อนนะครับ เขาไม่ให้จุดธูปนะครับ ไหว้ด้วยดอก ดาวเรืองเนี่ยนะครับ ปิดนะครับไม่ให้เข้าไปนะครับนี่องค์พระพิฆเนศอยู่ด้านในนะครับ วิหารนี้ก็ปิดนะครับปิดหมดเลย ครับน่าจะเป็นเพราะโควิดนะครับก็เลยไม่ได้เข้าไหว้ข้างในนะครับ พอไหว้ข้างนอกได้ โอเค จบไปแล้วครับหนึ่งสถานที่นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปกราบ อีกหนึ่งสถานที่คือศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ อืม ชมปลาคาร์ฟครับที่นี่ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ดูนะครับว่าไม่ใช่แมวตายนะนี่เขามีเปลี่ยนท่านะเห็นไหมแล้วเขาชื่อโกโก้แล้วเขาก็เขียนไว้ด้วยว่าอย่าเคาะกระจกนะครับ
ไม่จะขอน็อตเขา
อันนี้เดิน ขากลับมานะครับ เลี้ยวซ้ายซอยแรก ก็จะเจอบ้านขนมปังขิงนะครับโห วินเทจมากครับคลาสสิกมากเลย อืม บรรยากาศเก่ามาก คลาสสิกอ๋อนี่คือบรรยากาศภายในนะครับ มีขนม มีกาแฟมีเครื่องดื่มมีขนม ตามนี้ นะ
โอเคเข้าไปเลย
อุ้ยโทษโทษครับ แต่ในนี้จะร้อนนะอ๋อมีแอร์ อืม สวยเชียว นี่เราสั่งออเดอร์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไป ด้านบนกันเขาจะกำหนดโต๊ะไว้ให้เราเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปข้างบนกัน โอ้ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย ดูดิ ข้างนอกก็สวยนะ สิบสี่โอเคครับ ขอบคุณมากครับ นี่บรรยากาศมองจากด้านบนลงไปนะครับโอ้โหสวยงามมาก